อุ้ย นี่มันศาลาเจ้าแม่ชัดๆโอ้โหดูดิของถวายน้ำแดงกล้วยแล้วก็มี เทปด้วยธูปเทียนพร้อมมีผ้าสามสีมัดอุ้ยขลังสุดๆและเนี่ยยังมีแบบหุ่นชุดเทปอุ้ย หรือว่าเนี่ยจะเป็นศาลาที่ ป้าๆเขาคุยกันในตลาดอยู่ว่า มีศาลเจ้าแม่ชุดเทปเจ้าหนึ่งอะที่ให้หวยมาแล้วตั้ง 2-3 งวดถูกรางวัลที่ 1กันไปแล้วอุ้ยถ้าอย่างเงี้ย ไหนๆเราก็กินเจแล้วโชคก็ยังไม่ได้ใช้เราลองขอเจ้าแม่ดีไหมอุ้ยแต่เดี๋ยวสิ จะขอเปล่าๆเจ้าแม่เขาไม่ให้เลขแน่นอนต้องถวายอะไรอ่ะอ๋อ ถวายเทปให้เจ้าแม่ไงเจ้าแม่คะเดี๋ยวรอหนูแป๊บหนึ่งนะคะโอ้ยแป๊บหนึ่งนะคะเจ้าแม่ อุ้ยสาธุเจ้าแม่น้องมาแล้วค่ะนี่น้องนำเทปรุ่นใหม่มาเจ้าแม่ต้องถูกใจรุ่นนี้แน่นอนค่ะไม่ใช่แค่รุ่นใหม่ไม่พอนะคะยังเป็นสีสีด้วยค่ะคุณแม่ใส่นะเจ้าแม่จะแบบไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะเดี๋ยวแพตตี้ถวายเลยนะคะนี่ค่ะ สีสีนะคะคุณแม่สาธุงวดเนี้ยขอให้ถูกโดนที่1 6 ตัวไปเลยนะคะของงวดนี้งวดเดียวงวดอื่นไม่เอาแล้วค่ะเจ้าแม่สาธุไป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  เดี๋ยวเราอะต้องรีบไปนั่งสมาธิเพราะว่าปกติเจ้าแม่จะเข้าฝันตอนกลางคืนแต่ว่าตอนนี้มันเช้าอยู่ไปนั่งสมาธินึกถึงเลขก่อนไปไปเร็ว
เฮ้ยพลอยมานี่เร็ว ตรงเนี้ยมีร้านขายเทปด้วยนะ
ใช่เหรอเนี่ยในป่าเนี่ย
ตามมาเร็ว โหเขามีผลไม้กินรองท้องด้วยอ่ะงั้นกินเลยละกัน
ใช่
กินไหม
ไม่เป็นไร
นี่ อร่อยหวานหวานไม่กินเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะวันนี่มันเหมือนแบบไม่ใช่ร้านขายเลยเหมือนที่เขามาขอพรกันเลยอ่ะ
ไม่ใช่หรอกพูดไปเลย ไม่กินอ่ะก็ไม่ต้องมาใส่ร้ายเลย เฮ้ยไม่มีคนกินด้วยเลยอิ่มละ เฮ้ยนี่มันชุดเทประวังแตกลายใหม่นี่
หูจริงด้วยเกิดมาไม่เคยเห็นเลยอ่ะลายหัวใจด้วย
เฮ้ยงั้นเราเอาไปเลยไหม มีเจ้าของไหมคะเฮ้ยนี่ไงเขาไม่ตอบไม่มีงั้นเราเอาไปเลยไหม
เออไปไปไป
อุ้ยมาแล้วมาแล้วเลขอุ้ย6 หลักเน้นๆมันกำลังจะมาแล้วอุ้ยลอยเข้ามาแล้วอุ้ยลอยเข้ามาลอยเข้ามาลอยเข้ามาเลยลอยเข้ามาแล้วจะเห็นแล้ว
พี่แพทค่ะ
ลอยลอยลอยมาตัวเลข
พี่แพทค่ะ
พี่แพทพี่แพทพี่แพทช่วยด้วยค่ะ
โอ้ยอะไรกันคะเนี่ยโอ้ย6 หลักพี่มันหายไปหมดแล้วคะเนี่ย
พี่แพทค่ะหนูขอโทษนะคะ
โอ้ยจะมาขอโทษเลยคะเลข6 หลักอะพี่หายไปแล้วจะ60 ล้านพี่โอ้ my god เฮ้ยจะหาเงินจากที่ไหนมาอีกคะเนี่ย
คือว่าพี่แพทช่วย ใส่อันนี้ให้พวกหนูหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ยอย่าบอกนะว่าเทประวังแตกอีกแล้วอะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห
นะคะช่วยเด็กตาดำๆหน่อยนะคะนะนะ
โอ้ยก็ได้ก็ได้ค่ะมาเดี๋ยวพี่ทำให้ โอ้ยเสียดาย60 ล้านพี่มาคนแรกค่ะ
นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
หมุน
น้องวันเทปสีแดง
นี่
นี่ค่ะเรียบร้อยค่ะ
สวยไหมคะ
อุ้ยสวยแล้วค่ะอ่ะในเมื่อเสร็จแล้วก็เอาชุดเทปกลับไปด้วยนะคะนี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไปเลยค่ะไปไปโอ้ยเลขที่หายไปหมดเลยเนี่ย
อะไรกูช่วงนึกได้
อะไรอะ
ฉันว่าแล้วลายเทปน่ะมันคุ้นๆใช่
ลายเทประวังแตกกันเหรอ
เทปน่ะฉันน่ะเอาไปถวายให้กับเจ้าแม่และเด็กๆอ่ะก็เอามาให้ฉันใส่ให้ไง
เฮ้ยแสดงว่าเด็กๆต้อง ใส่ชุดเทปของเจ้าแม่
ใช่เจ้าแม่ต้องโกรธแน่เลยถ้าเจ้าแม่รู้นะเจ้าแม่ต้องมาหักคอเด็กสองคนนั้นแน่เลยกุ๊กกุ๊ก
อาจจะไม่ใช่หักคอ
อะไรอ่ะ
อาจจะเข้าสิง อาจจะกินตับ หักแขนหักขา
โอ้โหกุ๊กกุ๊กพูดแล้วน่ากลัวเราต้องไปเตือนเด็กสองคนนะไหมอะ
ต้องไปตามหาเด็กเด็กน้องอะไรนะน้องวันกับน้องพลอย
น้องวันกับน้องพลอยใช่
แล้วน้องเขาใส่ชุดเทปลายใหม่สีอะไรนะ
อุ้ยน้องวันอะใส่สีแดงส่วนน้องพลอยอะเป็นสีเหลือง
โอเคงั้น
ลายใหม่ด้วยกุ๊กกุ๊กใช่
จริงเหรอ โอเคชุดเทปลายใหม่ตามหาน้องเดี๋ยวนี้
ไปเร็วกุ๊กกุ๊กรีบไปหาเลยเร็ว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 
ไปเพื่อนๆพวกเราไปเตะบอลที่หน้าปากซอยกันไหม
ไปดิปะ
ไปไปไป
เพชรวันนี้เพชรต้องเลือกนะว่าใครเลือกที่สุด
ใช่เพชรช่วยเลือกหน่อยสิว่าชุดเทประวังแตก อันไหนเลิศกว่ากันระหว่างสีแดงกับสีเหลือง
เพชรดูนะสีเหลืองเลิศกว่าดูนะสดใสสดใส
โนจ้ะสีแดงเหมือนดอกกุหลาบที่มันร้อนแดง เลือกชุดเทปอีกแล้วเหรอวันนี้เราไม่เลือกเราจะไปเตะบอลกับเพื่อนๆอ้าวเพื่อนๆอ้าวเพื่อน โอ้โหพวกเธอบอกเพื่อนเราจนขีดเลยเหรอ อุ๊ยก็ไม่รู้สินะ
มาจับเลย
ไม่นะเพื่อนช่วยด้วยไม่นะเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยตัวเองไป
โอ๊ยปล่อยเรานะปล่อยเรานะมัดอย่างเงี้ยแหละจนกว่าจะเลือกปล่อย ปล่อยไม่เลือกหรอก ปล่อย เพชรเลือกมาสิไม่เลือกหรอก
ใช่เพชรดูนะชุดเทประวังแตกลายใหม่
เพชรหันมาดูนี่ชุดเทประวังแตกลายใหม่เซ็กซี่ซูซ่า
สรุปเลือกใครเพชร
ไม่เลือกใช่ไหมงั้นก็ตายโอ้ยอย่านะอย่าอย่าไป ไป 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 อ้าผีชุดเทป
A few moments later.
ไหนอะ
อุ้ยนั่นไงกุ๊กกุ๊กมีน้องคนหนึ่งสลบอยู่
เอาอะไรอะ
อุ้ยหรือว่ามันมืดแล้วหน้าตาเราดูสยองเหรอกุ๊กกุ๊ก
อะไรมาสยองอะเด็กสมัยนี้นี่ตกใจเลยเฮ้ยเฮ้ยนั่นมีคนนี่
อ๋ออีกคนนึง
โอ๊ยรีบไปดูดีกว่า
ไปดูเร็วไปดูเร็ว
น้องเอ้าน้องมิวเป็นไรอะเป็นอะไรครับเอ้ามิว
เดี๋ยว
อะไรอะ
เฮ้ยหรือไม่ผีเกาหลัง
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีนี่กุ๊กกุ๊ก
เธอฉันว่าเราต้องไปตรงศาลเจ้าเจ้าแม่นั่นแหละ
โอ้ใช่ฉันว่ามันต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างแน่ๆเลย
รีบไปเถอะ
รีบไปดูเร็วกุ๊กกุ๊ก นี่แหละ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 
ตรงนี้เหรอ
จ้าถูก
ศาลเจ้าแม่ชุดเทป
ใช่กุ๊กกุ๊กเนี่ยดังมากเลยนะฉันบอกเลย
จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ยคนรกขอนทิ้งรกรกยันรุตุสเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวมากเลยเฮ้ยแต่เดี๋ยวนะแล้วน้องพลอยกับน้องวันอะน้องพลอยน้องวัน
น้องพลอยน้องวัน
เฮ้ยอยู่ใต้บ้านเปล่า
จะบ้าเหรอกูไม่มีหรอก
เฮ้ยฉันว่านะ โอ๊ย หวังว่าน้องคงไม่ตกน้ำตกท่านะเฮ้ย
เหรอมั้งกุ๊กกุ๊ก
เราต้องบินโดรนตามหาแหละฉันใช้โดรนจาก dark web ที่เป็นจะโดรนอะจับภาพผีได้แล้วก็จับภาพกลางคืนได้เผื่อจะมีอะไรที่แบบว่าลึกลับซับซ้อน
โอ้ยจริงเหรอ
งั้นเราอะไปใช้โดรนดีกว่าบินโดรนตามหา
โอเคน่าจะง่ายกว่ากุ๊กกุ๊ก โอ้ยยุงกัดเต็มแล้วเนี่ยเร็วๆเลยคันหมดแล้วเนี่ย
น้องพลอยน้องวัน
น้องพลอยน้องวันคะไปไหน
เฮ้ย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 มันน้องเพชรนี่
ยังหายใจอยู่ไหมอะ
เฮ้ยผีผีผี
ผีผีอะไรคะผีอะไรสวยขนาดนี้มาผีได้ไง
ผีชุดเทปลายใหม่ครับ
เฮ้ยผีชุดเทปลายใหม่ ผีชุดเทปลายใหม่อย่าบอกนะว่าที่เธอบอกว่าผีชุดเทปลายใหม่ เจ้าแม่
เจ้าแม่ชุดเทป
เจ้าแม่ชุดเทปเข้าน้องพลอยกับน้องวัน ไม่ได้การละฉันว่าเราต้องบินโดรนตามหาน้องแหละ
โอ้จริงด้วยกุ๊กเราต้องรีบไปบินก่อน
พี่
อะไรนะคะ
ช่วยเก็บผมก่อน
แกะเหรอ
แกะโอเค
โอเคโอเค
ใครมามัดเนี่ยโอ้โห
เก่งไหมครับเนี่ย
แกะยังไงเอามุดมุดนะมุดนี้มุดมุดมุดได้ไหม
มุดได้ไหม เอาก็มุดได้นี่คะทำไมไม่มุดอะคะ
ไม่มุดตั้งแต่เช้าแล้วมาอยู่อะไรตรงนี้ล่ะคะ
ไปเร็วกุ๊กกุ๊กมันจะค่ำแล้วเนี่ย
บินโดรนก่อนเจอบินโดรนตรงนี้แหละ
ไปตรงนี้
เอาจะโดนมัดอีกรอบไหมคะเนี่ยไม่ไป
กลับบ้านสิคะ
มัดอีกรอบ
โอ้ยเด็กสมัยนี้นะ
เวียนหัวจะเดี๋ยวฉันนะไปเอาโดรนแล้วเรามาบินโดรนกัน
โอเคไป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 เร็วๆไปเอาโดรนก่อนเร็ว
A few moments later.
แพตตี้เรารีบมาบินโดรนกันดีกว่าฉันเริ่มเลยนะ
เอาเลย
ตรงทุ่งน้ำ อุ้ยโดรนชั้นนี้มันเห็นความสว่างมากเลยเนาะแพตตี้เนาะ
โอ้จริงเพราะว่ามันมีโหมดมองในกลางคืนไงใช่ไหม
ใช่ใช่นี่นี่นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเราต้องดูที่ทุ่งน้ำเอ้ยทุ่งน้ำอุ้ยต้นกล้วยอุ้ยเราไปดูตรงต้นกล้วยดีกว่าไหมแพตตี้
อาจจะมีผีตานีก็ได้กุ๊กกุ๊ก
เผื่อน้องชุดเทพอาจจะกลายเป็นผีตานี เฮ้ยน้องผู้หญิงสองคนใช่ไหมหรือว่า
เธอบอกว่ากลัวจมน้ำไม่ใช่หรอตกน้ำอ่ะ มีไหม
เดี๋ยวฉันไปดูตรงต้นกล้วยแป๊บนึงนะ ขยับโดรนไปทางมุมกว้าง อุ้ยเธอเห็นอะไรไหมอ่ะ
ไม่เห็นเลยกุ๊กกุ๊กเห็นแต่ป่ากับต้นกล้วยเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วน้องหายไปไหนนี่มันโพเพแล้วนะเนี่ย
แต่บรรยากาศมันก็ดูน่ากลัวแล้วกูมันมีแต่ป่าต้นกล้วยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยนี่ตรงนี้ก็ต้นกล้วย เดี๋ยวนะ เธอบอกว่าน้องใส่ชุดเทพสีอะไรนะ
น้องวันใส่สีแดงน้องพลอยใส่สีเหลือง
อ๋อโอเคโอเค ถ้าน้องใส่เนี่ยถึงตกน้ำมันก็น่าจะเห็นชัดอยู่แหละ
ใช่แต่อันนี้มันไม่เห็นเลยนะกู
เดี๋ยวนะฉันกำลังเลื่อนดูก่อนนะ อยู่ทางไหนซ้าย เฮ้ยนี่มันอันลานเจ้าแม่ที่เราไปเมื่อกี้นี่
โอ้ใช่กูลองไปดูแถวนั้นสิน้องอาจจะอยู่แถวนั้นก็ได้
ไม่อยู่หรอมั้ง
เฮ้ยมันก็ไม่แน่
เฮ้ยเฮ้ย นั่นอะไรอะแพตตี้
เฮ้ย นั่นมันน้องวันกับน้องพลอยนี่กู
นี่มันศาลเจ้าแม่ชุดเทพที่เรา ไปดูเมื่อกี้
ใช่
แต่ทำไมเราไม่เจอเมื่อกี้
อ๋อจริงด้วยกุ๊กกุ๊กเมื่อกี้เราไปไม่เห็นมีอะไรเลยนะ
หรือว่าบังตา
เฮ้ย ช่วงเวลามันโพเพพอดีเลยกุ๊ก
อุ้ยบังตาแบบนี้เฮ้ยดีนะโดนจับภาพทันเฮ้ยเรามาดูกันต่อเราฉันลองซูมเข้าไปใกล้ๆนะ น้องสองคนเขาทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ปัดยุงเหรอปัดยุง
ก็ไม่แน่นะกุ๊กยุงมันเยอะอ่ะ
เฮ้ย แต่เดี๋ยวนะพอดูดีๆมือแบบเธอลองทำท่าสิ
นี่หรือเปล่า
เนี่ย เฮ้ยนี่มันรำชัดๆ
เฮ้ยจริงด้วยกุ๊ก
สองสาวชุดเทพรำอยู่หน้าศาล เฮ้ยศาลเจ้าแม่ที่หลอนๆเฮ้ยเรามาดูกันต่อ
ทำไมอยู่ดีน้องสองคนถึงลำอ่ะ
เดี๋ยวนะเนี่ยรำแบบเงียบๆแล้วก็แบบ เงียบๆเหมือนแบบเหมือนโดนผีเข้าเลยอะ เฮ้ยเธอลองดูดินี่ตอนนี้กล้องจับภาพแบบเต็มชัดแบบระดับ 4D 4X เลย
โอ้ยอุ้ยน้องเดินแล้วกุ๊กกุ๊กน้องเดินแล้ว
เดินเดินเดิน
อุ้ย
ย่ำตองย่ำตองเฮ้ยจะเดินไปไหนอะ
หรือว่าเห็นโดนเรา
จริงเหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะฉันจะลอง ดูก่อน
กุ๊กระวังนะ ระวังไปใกล้นะกุ๊กกุ๊ก
อุ้ยฉันก็ขอดูใกล้ๆหน่อยสิแต่น้องกำลังเดินมาทาง ออกมาทางเราหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยหยุดแล้วหยุดแล้วอุ้ย
เฮ้ยแพตตี้ฉันว่าเอ้าเดินกลับ
เอ้า
อ๋อน้องรำกลับ
อ๋อหรือน้องเห็นโดนเราน้องเลยเดินมาโชว์ตัวหรือเปล่า
เฮ้ยเปลี่ยนมุมมันแล้วเฮ้ยฉันก็ต้องรีบออกไปกันนะ
ออกไปออกไปกุ๊กกุ๊กออกไปอันตราย
เฮ้ย แสดงว่า เฮ้ยเหมือนที่เธอบอกอะ
อ๋อ
เราอะ เธอเป็นคนเอาเทปอะอันใหม่ไปไหว้เจ้าแม่ใช่ไหม
ใช่กุ๊กกุ๊ก
แล้วน้องอะเขาเอาเทปนั้นไปใส่ แสดงว่าน้องเขาไปลบหลู่เจ้าแม่ชุดเทปอะดิ
เฮ้ย หรือว่าโดนบริวารเจ้าแม่เขาสิงเข้าอะ
เป็นไปได้โดนผีเจ้าแม่เข้าสิง
กุ๊กกุ๊กแต่ไม่ต้องห่วงเรื่องผีๆเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งสนิทกับฉันมากฉันบอกเลยนั่นก็คือแฟนฉันไงกุ๊กกุ๊ก
ใครอะ
โอ้ยหมอกล้วยรวยวิชาไง
หมอกล้วยรวยวิชา
ใช่
อ๋อเป็นมือปราบผี
ใช่แล้วกุ๊กกุ๊กไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันติดต่อให้
อ๋อจริงเหรอ
อ๋อ
ปะปุ้ยปะปุ้ยปะปุ้ย No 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 ปะปุ้ย Yes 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 ปะปุ้ยปะปุ้ย Yeah ปะปุ้ยปะปุ้ย
โอเคเสร็จแล้วกุ๊กกุ๊กเดี๋ยวเขามา
เดี๋ยวนะเธอคุยภาษาอะไร
เอาภาษารักของเราสองคนไง
แบบนี้ก็มีด้วยเหรอปะป้อยปะป้อยเนี่ยเหรอปะกล้วยปะกล้วย
มีสิ ใช่กุ๊กกุ๊กแล้วหมอกล้วยบอกว่าเนี่ยอยู่ใกล้ๆแล้วจะมาถึงแล้ว
โอเคงั้นเราไปยืนรอเลยแล้วกัน
เออใช่ปะเราไปดูสถานการณ์ตรงๆเลย
ภาษาหลักแบบไหน
อุ้ยเดี๋ยวฉันจะสร้างภาษากับเธอสองคน
แพตตี้ หมอกล้วยจะมากี่โมงเนี่ยพูดสิ
โอ้ยก็หมอกล้วยบอกฉันว่าอยู่ใกล้ๆแล้วว่ากุ๊กกุ๊ก
หรอได้ยินแต่ปะโป้ยปะโป้ยนั่นแหละ
เธอฟังไม่รู้เรื่อง เฮ้ยกุ๊กกุ๊กมันมาแล้ว
นั่นมันผีชุดเทปรายใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวกุ๊กกุ๊กฉันก็กลัวเหมือนกัน
โอ้โหหมอมาแล้ว
หมอกล้วยรวยวิชา
ผีชุดเทปนี่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะผีชุดเทปนี่แหละที่เป็นผีเจ้าสารเจ้าแม่อะค่ะ
ใช่ค่ะมันสิงเด็กๆอะค่ะจัดการเลย
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง นี่หมอมินี่
กุ๊กกุ๊กอันเนี้ยเลิศมากเลยนะเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์9วัดโดนปุ๊บนั้นร้อนออกหมดเลยผีอะ
จริงเหรอ
ใช่
เลิศหมอกล้วยจัดการเลยค่ะ
เนี่ยแหละโอ้ยของดีเลยของนี่ โอ้โหโอ้กลัวตกใจตกใจโอ้
เปียกหมดแล้วเดี๋ยวชุดไม่สวย
โอ้โห
เดี๋ยวนะเดี๋ยวชุดไม่สวย เอาไม่ใช่กลัวความร้อนของน้ำมนต์เหรอ
อุ้ยหมอกล้วยเอามาถูกไหมคะเนี่ย
โอ้ยนี่มันน้ำแร่ดิ
น้ำแร่
หมอกล้วย
หยิบมาผิดนะหยิบมาผิด
อุปกรณ์อื่นมีอีกไหมคะเนี่ย
ไม่มีแล้ว
โอ้โหอันนี้ก็เล่นแต่พกน้ำมนต์อย่างเดียวเลยอะ
ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่น
เอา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 ไปเลย
เฮ้ยอย่าจับหมอกล้วยไปนะ
โอ้ยกุ๊กกุ๊ก ไม่ได้การละไอเด็กพวกเนี้ยมันต้องเจอฉันนี่เดี๋ยวฉันอะจะเป็นแม่ให้เอง
ทำไมอะ
รอดู เนี่ยไอเด็กพวกเนี้ยมันต้องเจอแม่อย่างฉันนี่แหละนี่หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะโอ้โหดูเป็นเด็กเป็นเล็กแล้วมาแย่งผู้ชายของฉันได้ไงเนี่ยมันหมอกล้วยเป็นของฉันคนเดียว Only me you know เนี่ยแล้วแต่งตัวอย่างเงี้ยดึกค่ำแล้วทำไมไม่ยอมกลับบ้านเนี่ยมันกี่โมงกี่ยามแล้ว โอ้ยมาห้องมาแห่อะไรฉีดบาดทะยักหรือยังคะเดี๋ยวกัดคนอื่นเดี๋ยวเขาเป็นแผลคะเนี่ยน้องวันชุดสีแดงใช่ไหมส่วนน้องพลอยอะชุดสีเหลืองโอ้โหทำไมพี่จะจำไม่ได้
ฉันไม่ใช่พลอยฉันไม่ใช่วัน
โอ้โหจะไม่ใช่ยังไงคะเนี่ยถ้าไม่ใช่ใช่ไหมอย่างเงี้ยต้องโดนตีมา
ออกแล้วค่ะออกแล้วค่ะออกแล้วค่ะ
ออกแล้วเหมือนกันค่ะ
เด็กพวกเนี้ยต้องเจอแม่อย่างฉันนี่ ไปเลยค่ะกลับบ้านได้เลยค่ะหมอกล้วยก็เหมือนกันนะคะเอามาแต่น้ำมนต์บอกแล้วใส่ช่วงใส่สิงอะไรเงี้ยพระก็หัดห้อยสิคะเป็นหมอผีซะเปล่าไปเด็กๆยืนทำไมคะกลับบ้านค่ะไปเลยค่ะกลับหมอกล้วยด้วยไปค่ะไปกินผัดผักกาดกับแพตตี้เลยค่ะถือศีลกินเจโอ้ยอุตส่าห์กินเจเนี่ยไปเลยไปกินผัดผักกาดไป